อุ๋งอิ๋งดังเพราะการใช้โซเชียลเป็นของบอสโจ และเพจต่างๆพะนะ เกิดประเด็นอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรปานแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชม เข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะมือนี้คลิปนี้นะครับพี่น้องครับอยากจะพูดถึงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่ผมได้เอ่ยได้เกริ่นได้กล่าวมานะครับ ซึ่งอาจารย์นักแต่งเพลงท่านหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บางคนอาจจะรู้ข่าวนี้แล้วพี่น้องครับ ผมเชื่อนะครับว่ามีเป้าวัตถุประสงค์นะครับ ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อุ๋งอิ๋งในครั้งนี้ ผมยอมรับด้วยใจจริงนะครับ ด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์ใจ ผมติ่งอุ๋งอิ๋ง ผม เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ซึ่งนะครับใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ท่านนี้นะครับพี่น้องครับ สัญลักษณ์ดอนสีนะครับพี่น้องครับ เพิ่นได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับ ที่ไปเบิ่งไปฟังมาวิจารณ์ตามจริง ตามความรู้สึก ส่วนติ่งอุ๋งอิ๋งจะว่าแบบใดบ่แม่นประเด็นเพิ่นว่าพี่น้องครับ อืม ขีดเส้นนี้ไว้นะครับ ส่วนติ่งอุ๋งอิ๋งนะครับ จะว่าอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ผมคนหนึ่งแหละครับที่เป็นติ่งอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ ต่อจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งบ่แม่นนักร้องเสียงดีมากมาย หรือมีเสียงเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนี่นะครับ ที่เพิ่นวิพากษ์วิจารณ์มาเนาะพี่น้องเนาะพลังเสียงจะอยู่ในชั้นกลาง เสียงสูงจะดันบ่สุด เสียงต่ำจะตกวูบวาบ ยกเว้นเพลงของเธอในห้องอัด ที่มีเครื่องมือช่วยเพิ่นว่าครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องปกตินักร้องดังบ่จำเป็นต้องเสียงดีนักร้องเสียงดีบ่แม่นว่าจะดังนะครับ แต่ที่อุ๋งอิ๋งดังพี่น้องครับ ฟังคำนี้นะครับ แต่ที่อุ๋งอิ๋งดัง เพราะการใช้โซเชียลเป็นของบอสโจบวกกับเพจต่างๆ และกลุ่ม เอฟ ซี ที่คลั่งไคล้จึงทำให้มาถึงจุดนี้พี่น้องพี่น้องครับ ผมขอย้ำนะ แต่อุ๋งอิ๋งดังเพราะการใช้สื่อโซเชียลของบอสโจนะครับบวกกับเพจต่างๆ และกลุ่ม เอฟ ซี ที่คลั่งไคล้นะครับ จึงทำให้อุ๋งอิ๋งมาถึงจุดนี้นะครับพี่น้องครับ ก่อนเจ้าสีมาเบิงอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมขอถามนะครับพี่น้องครับ ถามพี่น้องเฮ้านี่แหละครับ คนที่คลั่งไคล้อุ๋งอิ๋งอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งนะครับบ่จำเป็นต้องคลั่งไคล้อุ๋งอิ๋งก็ได้นะครับ คลิปแรกเลยนะครับ เปิดใจกันเว้าเลยนะครับ เออคลิปแรกเลยที่เจ้าเห็นอุ๋งอิ๋งขึ้นมา เจ้าติดตามอุ๋งอิ๋งเลยหรือเปล่า เพราะความคลั่งไคล้ของเราหรือเปล่านะครับ ที่เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งดังนะครับ หรือนะครับอีกด้านหนึ่งลองมองกลับกันเบิ่งนะครับ เพราะความน่ารักความใสซื่อบริสุทธิ์ของอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าที่เฮ็ดให้เฮาฮักเฮาแพงเฮาติดตาม และเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งดังด้วยความสามารถของอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านะครับ อยากให้มองมุมกลับกันนะครับพี่น้องครับ อย่าคิดแค่นั้น อย่าคิดตื้นๆ ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งที่นะครับอาจารย์คนนี้เพิ่นได้โพสต์มานะครับ มีเป้าวัตถุประสงค์ มีเป้าจุดประสงค์ ไปไล่เบิ่งนะครับ ตามที่เพิ่นได้โพสต์บ่ว่าสิเป็นรูปภาพหรือคลิปต่างๆนานา มันบ่มียอดวิวหรือจั่งใดครับ แต่ตราบใดคราใดที่พูดถึงหมอลำวงอื่นๆ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นต้นนะครับ หลายครั้งหลายทีนะครับ ยอดวิวมักจะเพิ่มขึ้นนะครับคนเข้ามาเบิ่งหลาย รถทัวร์ก็ลงหลายนะครับ ค่า engagement มันเพิ่มขึ้น แม่นบ่ครับพี่น้องครับ ผมเชื่อนะครับ เป้าวัตถุประสงค์หลักนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นได้นะครับแม่นบ่เออ ซึ่งผมไปไล่เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ตามที่เพิ่นได้โพสต์อีหยังต่างๆนะครับ ในเพจของเพิ่นใน Facebook ของเพิ่นนะยอดวิวแทบจะไม่มีนะครับ ค่า engagement มันบ่ขึ้นมันบ่สร้างรายได้ให้เจ้าแม่นบ่นะครับ อืม เลยต้องเว้าถึงต้องพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่ครับพี่น้องครับ หรือหมู่เจ้ามีความคิดเห็นจังใดพี่น้องครับ ลองแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์นะครับ พี่น้องครับ ผมเข้าใจดีนะครับ พูดถึงอุ๋งอิ๋งแล้วมันได้เงินนะครับ เออ ผมก็เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้แต่ผมไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผมเป็นติ่งอุ๋งอิ๋งจริงนะครับอืมผมยอมรับณตรงนี้นะครับ แต่เจ้าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เจ้าได้กระทำนำครับพี่น้องครับ อย่าให้เด็กน้อยถอนหงอกเลยครับ เออ ดูได้ติชมได้แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตอย่าล้ำเส้นนะครับอืมวิพากษ์วิจารณ์เชิงสร้างสรรค์นะครับ นี่เจ้าล่ามปามไปถึงนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งติ่งอุ๋งอิ๋งมันบ่แม่นแล้วครับ ถ้าเจ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ในผลงานยอมรับนะครับ แต่อย่าล้ำเส้นกันเลยครับ เออ พูดได้นะครับ เอาคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายไปกว่านี้แล้วครับ พี่น้องครับ อยากให้เห็นอยากให้รู้นะครับ และสิ่งแบบนี้ผมบ่อยากเห็นอีกครับ ผมพูดตรงๆนะครับ วิพากษ์วิจารณ์ในผลงานนะครับ ว่ากันไปนะครับ แต่นะครับล้ำเส้นแบบนี้ไม่โอเคนะครับ พี่น้องครับเอาฝากไว้ให้คิดครับ